ผมอยู่ในระหว่างกระบวนการ process ที่จะทำพรรคการเมืองตั้งพรรคการเมืองคือเมื่อไม่ได้กลับไปเพื่อไทยออกจากเพื่อไทยมาตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งและไม่ได้กลับไปก็คุยกับพรรคพวกบ้างคุยกับ บุคลากรที่พยายามคุยที่หลากหลายหน่อยแบบหนึ่งก็คือเตรียมการไปสู่การตั้งพรรคการเมืองส่วนว่าที่ว่าตัดสินใจแล้วก็หมายความว่าก็ ยังต้องการทำงานการเมืองต่อไปในระบบรัฐสภาในระบบพรรคการเมืองมันก็ต้องมีพรรคการเมืองสังกัด ผมอยู่ในระหว่างกระบวนการ process ที่จะทำพรรคการเมืองตั้งพรรคการเมืองคือเมื่อไม่ได้กลับไปเพื่อไทยออกจากเพื่อไทยมาตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งและไม่ได้กลับไปก็คุยกับพรรคพวกบ้างคุยกับ บุคลากรที่พยายามคุยที่หลากหลายหน่อยเพื่อจะคิดหาทางแก้ปัญหาบ้านเมืองก็มีทั้งคิดทำกิจกรรมกันในการหาความรู้หรือทำข้อเสนอต่อสังคมอันนี้ก็แบบหนึ่งก็คือเตรียมการไปสู่การตั้งพรรคการเมืองส่วนว่าที่ว่าตัดสินใจแล้วก็หมายความว่าก็ยังต้องการทำงานการเมืองต่อไปในระบบรัฐสภาในระบบพรรคการเมืองมันก็ต้องมีพรรคการเมืองสังกัดเมื่อไม่คิดจะไปสังกัดพรรคไหนที่มีอยู่ในปัจจุบันก็คือตั้งพรรคการเมืองก็ต้องการเตรียมความพร้อมพอสมควรแล้วก็ความจริงอยากจะทำให้เร็วแต่ว่าพอมาติดสถานการณ์โควิดเนี่ยก็เลยทำให้มาใช้เวลากับการคือประชุมอะไรก็ยากกับอีกอย่างคือถ้ามีเวลาคุยกันทางซูมหรือเจอกันบ้างก็มาคุยเรื่องปัญหาบ้านเมืองซะมากการเตรียมการเรื่องพรรคการเมืองก็ถูกชะลอไปแต่ว่าจากนี้ไปก็คงต้องพยายามเร่งเครื่องเพื่อให้เกิดเป็นพรรคการเมืองซึ่งก็จะเป็นพรรคการเมืองที่อิสระจากพรรคการเมืองอื่นอันนี้ไม่เกี่ยวกับการแตกแบงค์พันแบงค์500แบงค์อะไรทั้งนั้นละก็เป็นพรรคการเมืองที่เป็นอิสระจริงๆแล้วก็พยายามจะหาทางนำไปสู่การเป็นพรรคการเมืองที่มีขีดความสามารถที่จะคิดนโยบายสร้างนโยบายที่แก้ปัญหาของประเทศโดยรวมได้ ก็อันนี้รอใกล้ๆที่จะเปิดตัวซึ่งต้องอีกสักระยะหนึ่งก็คงเป็นเดือนๆเป็นยังไม่แน่ใจ3 4 5 เดือนนะครับแล้วก็ค่อยเปิดตัวตอนนี้ก็ความจริงผมมาเหมือนกับเปิดตัวว่าจะร่วมอยู่ในการตั้งพรรคการเมืองเนี่ยก็มาพูดหรือมาประกาศเร็วไปหน่อยเนื่องจากมันมีข่าวข้อมูลอะไรที่สับสนอยู่ก็เลยอยากให้ชัดเจนว่าอันนี้เราก็กำลัง พูดคุยกันอยู่นะเตรียมการตั้งพรรคการเมือง คือขณะนี้มันยังไม่เป็นพรรคมันก็พูดแทนอะไรความเป็นพรรคอะไรยังไม่ได้ พูดอะไรก็เป็นเพียงผมพูดแทนคนที่คุยกันอยู่ก็ได้แต่เพียงว่าอยู่ในกระบวนการที่จะเตรียมแต่ว่าถ้าพูดอย่างอื่นไปมันก็จะเป็นความเห็นส่วนตัวของผมทั้งนั้นไปพูดแทนไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ระหว่างการพูดคุยกันเพราะฉะนั้นไอ้ประเด็นเรื่องว่าจะยังไงกับใครร่วมมือกับใครได้หรือไม่โอ้มันยังอีกไกลเหลือเกินแต่ถ้าถามผมใช่ไหมถามผมก็เป็นอีกแบบหนึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าผมพูดอะไรมายังไงในอดีตจุดยืนที่สำคัญสำคัญหลักการสำคัญสำคัญไม่มีเปลี่ยนใช่ไหมฮะแต่ว่าทำการเมืองการทำพรรคการเมืองการจะไปเสนอปัญหาการจะไปหาทางแก้ปัญหาประเทศการจะไปลงแข่งขันในการเลือกตั้งจะมียุทธศาสตร์ยังไงมีนโยบายยังไงโอ้โหนี่เป็นเรื่องที่ต้องคุยร่วมกันและจะต้องดูให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ในอนาคต ยังไม่ทราบเหมือนกันผมพยายามติดตามอยู่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเพราะว่ากลุ่มแคร์เขามี นักการเมือง อดีตนักการเมืองเป็นตัว เป็นผู้ขับเคลื่อนใช่ไหมและมีหลายฝ่ายมาร่วมแต่ว่าก็ยังไม่เห็นการเปิดตัวแต่ว่าเท่าที่ฟังเขาว่าจะเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความเห็นยังไม่ได้ปิดทางจะเป็นพรรคการเมืองหรือไม่เป็นพรรคการเมืองแต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นพรรคการเมืองก็ยังไม่ทราบชัดเจนผมเผอิญไม่ได้ไปร่วมนะไม่ได้ไปร่วมก็เลยไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าการจะเปิดเวทีให้คนแลกเปลี่ยนกันอันนี้ก็เป็นเรื่องผมเข้าใจว่าหลายฝ่ายก็คงคิดอยากจะทำหรือว่าต้องการจะทำอยู่เพราะว่ายิ่งวันไปเนี่ยบ้านเมืองจะมีปัญหามากขึ้นมันก็มีทั้งตั้งเวทีหรือพรรคการเมืองจะต้องพัฒนาตัวเองที่จะหาทางแก้ปัญหาประเทศได้ดีขึ้นมีข้อเสนอมีนโยบายที่ดีที่สอดคล้องกับปัญหาให้มากขึ้นก็แต่ละส่วนแต่ละองค์กรที่มีสถานะต่างกันไปมีช่องทางในการดำเนินการทางการเมืองต่างกันไปก็ต้องว่ากันไป กับเพื่อไทยเนี่ยผมพูดแทนไม่ได้เลยนะเพราะว่าผมออกจากเพื่อไทยมาระยะหนึ่งแล้วตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งครั้งที่แล้วแล้วก็ไม่ได้กลับไปส่วนแค่กับเพื่อไทยจะเป็นยังไงก็เห็นมีกระทบกระทั่งกันบ้างชี้แจงกันบ้างอันนี้คงต้องดูว่ามันจะคลี่คลายไปยังไงแล้วก็เขาเป็นการแตกแบงค์พันหรือเปล่าเหมือนในอดีตหรือเปล่าตอนนี้มันก็เขายังไม่พูดถึงว่าจะเป็นพรรคการเมืองไหมส่วนการเมืองอย่างเพื่อไทยอย่างก้าวไกลก็เจอปัญหา ในแบบต่างๆกันที่เราพูดไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วความจำเป็นที่จะต้องปรับตัวเพื่อให้ฝ่ายค้านผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่ต้องทำแล้วก็ยิ่งบ้านเมืองมีปัญหามากๆและเราจะเห็นว่าในสภาเนี่ยการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านถ้ามีการเตรียมตัวมาดีมีข้อมูลดีและมีผู้พูดผู้ที่จะถ่ายทอดผู้ที่จะเสนอต่อสภาต่อประชาชนได้ดีมันก็มี Impact มีผลพอสมควรเหมือนกันในส่วนนี้ผมคิดว่ายังเป็นความคาดหวังของประชาชนอยู่ว่าอยากเห็นฝ่ายค้านทำงานให้ดียิ่งขึ้นนะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นความจำเป็นที่พรรคฝ่ายค้านจะต้องปรับตัวจะต้องพัฒนา ไม่ทราบเหมือนกันนะก็เห็นแต่เป็นข่าวอยู่ซึ่งอันนี้ก็ ผมดูว่าถ้าในแง่พรรคการเมืองที่เป็นฝ่ายค้านก็คงต้องเป็นการบ้านเป็นโจทย์ที่ต้องไปทำให้เกิดความชัดเจนที่ความชัดเจนมันก็จะมีได้ทั้งจากการทำหน้าที่ในสภาจากการแสดงให้เห็นว่ามีความสัมพันธ์กับฝ่ายค้านด้วยกันหรือมีความสัมพันธ์กับรัฐบาลหรือพรรคร่วมรัฐบาลแค่ไหนอย่างไรอันนี้ก็ต้องไปทำมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นยังเราไม่รู้ข้อมูลเบื้องลึกก็พูดแทนยาก